กิจกรรม 200 คอมเมนต์คราวนี้มาในรูปแบบ Exclusive Unit ใครที่อยากได้ให้พิมพ์ว่าอยากได้ตัวละครตัวไหนแล้วเพราะอะไรกันมานะครับผม เอาละครับวันนี้เรามาอยู่ในโหมด Nightmare ซึ่งวันนี้ป๊าป๊าจะมาทดลองด้วยการเล่น unit เพียง 3 ตัวละครเท่านั้นพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ
เริ่มเกมมาเราก็จะวาง Elf Man ไปก่อน 2 ตัวนะครับ น้องๆ เพื่อความเบิ่มเบิ่ม2ตัวนี้นี่แหละจะเป็นผู้พิทักษ์คอยปกป้องเรา
เป็นยังไงล่ะ พวกเธอผ่านฉันไปไม่ได้หรอก <laughs> โอ๊ยโอ๊ยทำไมมอนเข้ามากันเยอะจังเลยเนี่ย พี่เอลฟ์ช่วยผมด้วย
อ้าว มาเลยจ้ะน้อง พี่ดีเจมาแล้ว
อุ๊ยขออภัยครับ เมื่อกี้เรียกผิดดันไปเรียกเป็นพี่เอลฟ์จริงๆต้องเป็นพี่ดีเจซี่ เอออุ๊ย ตัวอะไรมาเนี่ย Teacher Toilet แล้วเป็น Evil Wave ด้วยน้องๆ เอาละครับ เราจะทำยังไงดี เขาจะผ่านไปได้ไหมเนี่ยเลือดตั้ง 4,000 แน่ปับปับปับปุ๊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 บอุ้ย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 เลือดลดไปครึ่งหลอดแล้ว โดนยิงเข้าไป โอ้ยต่อไปเป็น Student Toilet มาเลย ฉันไม่กลัวเธอหรอก อุ้ยต่อไป Mutant Toilet มาเหรอ เจ้าบอส ได้เลยมาเจอกันหน่อย นี่เน่นี่เน่นี่นี่ ว่าแต่ พี่เอลช่วยอัปเกรดเป็นเลเวล 5 ได้ไหมเอ่ย พอดีพี่ดีเจเขาจะไม่ไหวแล้ว โอเคได้เลยจ้า ยิงปัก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 เลยทีนี้ โอ้โห อย่างพลิ้วเลยครับผม Mutant Toilet มาก็โดนยิงปัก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 ปิ้วไปอีกตัว แจ๋วแหววจริง ๆ เลยเอลตัวนี้
และเนื่องจากว่าได้มี monster บุกเข้ามาเป็นจำนวนมาก เราจึงต้องทำการอัปเกรด DJ Speakerman เป็นเลเวลที่ 4 ครับผม
เพื่อที่จะ เคลียร์มอนได้โหดยิ่งขึ้นนะ และหลังจากนั้นเองเราต้องการกำลังเสริม ขอเลือกเป็น DJ Speakerman วางไปเลย แล้วก็อัปเกรดเลยเบิ่มเบิ่มโอ้โห เป็นยังไงล่ะครับผมน้องๆ พลังของ DJ Speakerman <laughs> แค่นั้นยังไม่พอ เอา DJ Speakerman ไปเพิ่มอีกหนึ่งตัว แล้วก็อัปเกรดเลยสิครับ จะรออะไร ดีมากเลยครับผม แต่หลังจากนี้ถ้าสมมติว่าเราอัปเกรด DJ Speakerman เป็นเลเวลสุดท้ายได้นะครับ จะทำให้เขาเนี่ยเคลียร์ monster ได้โหดมากๆเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวป๊าป๊าจะขออัพตัวเงินก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปอัพ DJ Speakerman กัน เอาแล้วเงิน 1,000 แล้ว โอ้โห อยากอัพ 3,500 จังเลย เดี๋ยวเราต้องรอตังค์เด้งก่อนนะ โอ้มีบอสเกือบหลุดไป1ตัวครับผม แต่ว่าเรายังกันได้อยู่ครับ wave ที่ 16 เรามีเงินแล้ว อัพไปเลย DJ Speakerman ขั้นสุดท้าย มีต้นคริสต์มาสมาแล้วครับ แล้วก็วงโจมตีที่ใหญ่ยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับน้องๆ นี่ไงวงเบลเลอร์บาร่าเลย โหดสุดๆเลยตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าป๊าป๊าเนี่ยจะผ่านด่านไปได้ถึงด่านที่เท่าไหร่นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะทำการสแปมพลัง DJ Speakerman ไปรัวๆเลยนะครับ แล้วก็อัปเกรดตัวเอลฟ์นะครับ เพื่อที่จะมายิงบอสนะ ปัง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 โอ้โห ด่านที่ 21 นี่เริ่มตึงแล้ว ต้องการกำลังเสริมด่วนๆ ขอวาง DJ เพิ่มหน่อยนะครับผม DJ เปิดเพลงให้ฟังหน่อยครับ เยี่ยมยอด แล้วก็อัพเงินแล้วก็วาง DJ ไปรัวๆเลยครับ ต้องการกำลังเสริมด่วนๆ โอ้โห มอนเริ่มมาแล้ว ทำไงดี ทุกคน เอาละ เราจะรีบวางดีเจเพิ่มขึ้นรัวๆเลยนะ เพื่อที่จะป้องกัน monster พวกเธอผ่านฉันไปไม่ได้หรอก นี่ไงล่ะ ดูสิครับ มาถึงแล้วก็เลือดลดหายไปหมดก่อนเลยนั่นเองนะครับ โดยที่ในระหว่างนี้เราก็จะสแปม DJ Speakerman แล้วก็วางเอลฟ์เพิ่มนะครับ เพื่อในการเคลียร์บอสนะ จะทำให้เราเนี่ยน่าจะผ่าน ด่านไปได้แบบชิลๆเลยแหละ Wave ที่ 41 แล้ว แต่ว่าเราก็ยังกันมอนอยู่นะครับ ดูสิครับ monster ออกมาแล้วก็เลือดลดหายไปรัวๆเลย อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ทำไม wave ที่ 43 monster ออกมาเยอะขนาดนี้เลยล่ะ โอ้ยเรายังไหวอยู่ใช่ไหม ดูสิบอสเดินมายังไม่ถึงตัวซานต้าก็เริ่มค่อยๆตายแล้ว แต่ว่ามีบอสบางตัวเริ่มหลุดออกไปแล้ว จะหลุดไหมตัวนี้ Striker Docket เรียบร้อยครับจัดการไปได้ครับน้องๆ แล้วก็ชาว Toilet อุ้ย ดูสิ เขาขึ้นไปกระโดดเกาะดีเจแล้วด้วย โอ้โห มีตัวแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้แล้วก็ Toxic Mutant มาด้วยโอ้ Toxic Mutant เลือดเยอะมากเลยครับ โอ้เจ้าผ่านไปไม่ได้หรอก เจอเหล่าเอลฟ์ลุมยิง ปิ้ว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  wave ที่ 45 แล้วเราก็ยังกันได้แบบ perfect ยังไม่มีตัวใดผ่านไปได้เลยครับ ถ้าอย่างนี้เราน่าจะชนะแน่ๆเลย ดูบอส Toilet 3.0 บอส Toilet 3.0 ใส่แว่นสีเหลืองมา เดินมาก็โดนจัดการ ไปครึ่งหลอดเลย โอ้ย Mutant UFO Copter อุ้ยทำไมเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะ เดี๋ยวก่อน ทำไมมอนเริ่มเยอะขึ้น แล้วเราต้องวางตัวเพิ่มไหมเนี่ย โอ้แต่กดขายยังไม่ได้ ขายได้แล้วครับ รีบหาวางตัวเพิ่ม wave ที่ 47 มอนเริ่มเยอะเกินไป โอ้ย เราโดนหลับ เหล่าดีเจโดนหลับ หาที่วางไม่ได้ หลุดไปแล้ว จัดการได้ไหม จัดการได้ไหม โอ้หาที่วางอยู่ โอ้ตรงนี้ก็วางไม่ได้ครับ ตรงนี้ก็วางไม่ได้น้องๆ แย่แล้วตอนนี้เราจะทำยังไงกันดี พลังของ DJ Speakerman เริ่มลดลง wave ที่ 48 มอนเริ่มผ่านไปได้ครับ อยากจะวาง DJ หามุมวาง มุมนี้แล้วกัน วาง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  อุ้ย wave ที่ 49 หลุดไปไล่หนึ่งตัวบอย Toilet 4.0 วางบอลดักเร็ว โอ้ทุกคนแย่แล้วน้องๆ wave ที่ 49 ครับ มอนเริ่มหลุดมารัวๆเลยครับ โอ้แล้วเราปิด auto skip wave ไม่ทันนะครับ บอสเดินมาถึงตรงจุดนี้แล้ว โอ้โห น่าเสียดายนะครับผม มอนหลุดมาเลยครับ wave ที่ 49 ครับ น่าจะโดนลุมหลับอ่ะ ก็เลยไม่สามารถต้านทานได้นะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าป๊าป๊าจะกลับมาเพื่อที่จะ ลุยใหม่นะครับผม เพื่อที่จะเอาชนะได้นั่นเองครับ วันนี้ฝากไว้ก่อนเถอะ แล้วเดี๋ยวขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับน้องๆใน EP หน้านั่นเอง